คนที่นั่งมือกอดอกเนี่ยคือผู้กำกับของน้องนะทุกคนใดๆก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ แอกป่านมันก็โยงว่าเป็นแฟนกันล่าสุดก็มาเป็นกับนางเอก ก็คือในกองเนี้ย เกือบจะเป็นทุกคนอะไปโอดิโอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนเขาเรียกอะไรนะที่น้องสาธารณะ นั่นแหละ เอาสิลืม คือแบบเนาะ เป็นกันได้ทุกคนสนิทได้ทุกคนคนที่เพิ่งมาใหม่ น้องเพิ่งได้คุย ก็เป็นแฟนแต่ธนดลกี่ปีแล้วไม่มีแววว่ามันจะคิดว่าเป็นแฟนเลย เอาจริงนะ ไม่มีแววเลย งงมาก เมย่าอย่างเงี้ยใครก็ตามที่ปายเดินเฉียดเนี่ย เป็นแฟนแทบจะทุกคนแต่นุกธนดลอยู่กันมา 7-8 ปี ขนาดเขาบอกเขานอนเคยนอนห้องเดียวกันมั่งอยู่กินด้วยกันมั่งเนี่ย ไม่เคยเป็นแฟนจ้ะแม้แต่สักนิดขนาดเขาเคยประกาศบอกว่าเขาเคยเป็นแฟนกันเคยศึกษาดูใจกันเคยคบกัน มันยังไม่เชื่อ เอาจริง นั่นแหละตามนั้นขึ้นทำไมก่อนบุ๋มงงตัวเองเหมือนกัน
งั้นผู้กำกับคะนับใหม่นะคะ5
เออ
4 3 2 1 action
น้องมานี่พี่จะพาน้องมาดูอะไรค่ะ
ดูอะไรอ่ะอ้าว
ในซีน
อุ๊ยไหนล่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่ไง ครีมบูดอะไร <laughs> นี่ไง ป้ายชื่อน้อง
อ๋อ
เนี่ย น้องปลูก ต้นไม้กอนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ดอกไม้ก็ได้
ไม่ใช่ 2 เดือนที่แล้วเหรอ
ปีที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ก็มันบอก2 เดือนที่แล้ว
ก็มันบอกปีที่แล้ว
มัน 2 เดือนที่แล้ว
ครับ2 เดือนที่แล้ว
ไป อันนี้มีในบทไหมครับ
มีครับ นี่ไง ที่น้องปลูกไว้ เนี่ยกอนี้แข็งแรงมากสงสัยมันรอเจ้าของมัน มาดูอยู่เนี่ย มา ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ค่ะ
จริง
น่ารักจัง วิเอียงทางนู้นหน่อยเนียงออก ไม่ได้หมายถึงหนูนะหมายถึงคนข้างหลังตรงนู้น เอาหนึ่งสองสาม ถ่ายคู่กันดีกว่า
โอ้โหตายแล้วโขกหัวนักแสดงด้วยลูก โขกหัวนักแสดงด้วย
ลลินช่วยด้วย
มีเอฟเฟกต์ด้วย
มีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะแล้วในซีนคุณทำอะไรคะ คุณแอบมอง
ซีนนี้ เราไม่มีเราค่ะเขาอยู่กันสองคน
อ๋อ โอเค
ใช่